สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง nini Channel นะครับ แล้ววันนี้ก็ทำการ react ครับ คุณต้าห์อู๋ พิทยานะครับ แล้วก็มาร้องเพลงครับ ก็มีน้องๆจาก เจ็ดแปดเก้า Survivor นะครับ ก็คือเขามาร้องด้วยก็คือน้องมาร์คแล้วก็น้องคอปเปอร์นะครับ จะเป็นยังไงไปฟังเลยนะครับผม ตัดออก
โอ้
ก็เป็นคุณต้าห์อู๋นะครับ
ที่ฉันรู้สึ
มาร้องในเพลงเป็นไรมั้ยนะครับ
ก ที่ฉันเป็นอยู่
จะเป็นไงไปดูกันเลยนะครับผม
ใครจะรู้ฉันต้องกลั้นใจเท่าไร
โอ้โหเสียง
ก็ฉันไม่มี ไม่มีสักสิ่งไหน ดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร
โอ้โหเสียง เอ้ย น้องคนนี้ชื่อน้องมาร์คหรือเปล่าหรือไม่
แต่เธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เธอคงเข้าใจกันสักวั
โหดาวรุ่ง T-Pop
น เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
อันนี้น้องคอปเปอร์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ
ถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้
แต่ถือว่าเป็นเลือดใหม่ของ T-Pop ที่เสียงแบบ
ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหม หากเขาพลาดไป พลาดทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม
ระดับเทคนิคการร้องเสียงอะไรเงี้ยแบบ
ถ้าเขาสนไว้ไม่ไหว
กับรุ่นพี่อย่างต้าอู่ได้แบบ
ถือสาได้ไหม
น้องอนาคตไกลมาก
ที่สายตามันบอกว่ารักเธอ
น้องสามารถมีเพลงแบบระดับประกวดได้เลยอ่ะ
学习学你爱你。
เพราะคนที่ร้องเพลงของคีย์ของต้าอู่ได้เนี่ยก็สุดยอดแล้วอะ
ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รัก ที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไร
ร้องเพลงประกอบละครก็ได้
ถ้าเธอลองมองดวงตาแปลภาษาของดวงใจ
เหลือแค่โอกาส
เธอคงเข้าใจกันสักวัน เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ
ต้องยอมรับว่าน้องต้าอู่นะครับได้เพลงที่ สร้างชื่อให้เขาแล้วก็เพลงนี้ก็จะน่าจะเป็นเพลงที่คนนำไปประกวดได้หลายเพลง
เธอก็ไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร
ได้หลายเวที
ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ
ถ้าจะโชว์ skill การร้องก็ต้องเป็นเพลงนี้
เป็นไรไหม หากเขาพลาดไป พลาดทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไรไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม ถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ
นี่เป็นข้อการันตีเลยว่าไม่ได้ดีดีแต่หน้าตานะ ศักยภาพการร้อง มันครบอะ
ถ้าวันหนึ่งที่ได้รู
เป็นอีกหนึ่งคนที่ครบครบมาก
้ ถ้าฉันห้ามไม่ไหว
เต้นก็ได้เออ
ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปยังเก็บรักไว้ข้างใน
แล้วดูน้ำเสียง โอ้โห
เธออย่าโกรธกันเลยได้ไหม
อนาคตไกลอะ ดูดิ
เป็นไรไหม ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจ เธอเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไรไหมเป็นไรไหมหากเขาเผลอไป เพลอทำอะไรให้เธอ่รู้
นี
เป็นไรไหม
อนาคตไกลมากเลย
ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสาได้ไหม สายตามันบอกว่ารักเธอ
ถ้าน้องมีเสียงขนาดนี้ก็คือแบบดังเพลงเดียวก็หากินไปตลอดชีวิตได้เลยอ่ะ เออ ส่วนต้าอู่นะก็ต้องยอมรับความพยายามของน้องเขาเลยแบบ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรเข้ามาก็ จนทำให้น้องเป็นถึงได้ถึงทุกวันเนี้ยก็แบบเห็นเราเห็นแล้วเราก็แบบ ยินดีกับน้องด้วยจริงก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จ และก็จบลงแล้วนะสำหรับการ react ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง nini Channel ตัวนี้นะครับผม